ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งด้วยเถิด
สวัสดีค่ะ
พระศาสดาทรงมอบหน้าที่นั้นให้พระอานนท์ตั้งแต่นั้นมา
วันนี้ จะมารีวิว สบู่
พระอานนท์ก็พาภิกษุ ประมาณห้าร้อยรูปไปสู่ราชบุญเป็นเนืองนิจ
สบู่สครับผิวค่ะของจูไลจูไลสครับ
พระนางสามาวดีและบริวารก็ได้ถวายทาน
เป็นสบู่ที่ใช้ ฟอกตัวอย่างเดียวนะคะ
ได้ฟังธรรมอยู่เนืองนิจเช่นเดียวกัน
เห็นไหมคะ
ส่วนพระนางมาคันธิยา
ใช้ฟอกผิวกายอย่างเดียวนะคะหน้าไม่ได้นะ
มีความข้างแค้นเพิ่มพูนขึ้น
มีอะไรบ้าง
เพราะตนได้ทำสิ่งใดลงไปขาดผลอย่างหนึ่งแต่ผลอีกอย่างหนึ่งกลับเกิดขึ้น
ในเนี้ยก็จะมีน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้ง
ยิ่งกว่านั้น
ส่วนผสมนะ
พระราชายังไม่เลื่อมใสในพระสมณโคดมเสียอีก
กาแฟ มันถึงได้ดำเนี่ย
พระนางทรงดำริว่า
กาแฟมีส่วนผสมของกาแฟ
คราวนี้ขอเป็นครั้งสุดท้าย
กาแฟนี่สครับผิวดีนะคะแล้วก็
สามาวดีเอ่ยถึงต้องตายอย่างแน่นอน
อะไร มะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกตัวเนี้ยเอามาแต่น้ำ
พระนางขอร้องให้อามาคันธิยาไปสู่ปราสาทของพระนางสามาวดี
ตัวไอ้นั่นไม่ได้เอามานะคะ เราก็จะ
เปิด
มาเริ่มกันเลย
โรงคลังแล้วเอาผ้าถุงผ้าใบ
แล้วก็มีธนาคารด้วยธนาคารเป็น
แล้วพันเสาปราสาท ขังหญิงซึ่งมีพระนางสามาวดีเป็นประมุขไว้ในห้อง
ทำมาจากไม้ที่ใช้ของพม่าค่ะ
ลั่นด่านประตูภายนอกเสียแล้วเผาปราสาท ขณะนั้นพระเจ้าอุเทนเสด็จสู่พระราชอุทยานเพื่อทรงกีฬาบางอย่าง
เดี๋ยวเราจะมา
พระนางสามาวดี
พิสูจน์ให้ดูนะคะว่ามันมันใช้มัน
ทอดพระเนตรเห็น นายมาคันธิยะทำเช่นนั้นจึงเสด็จมาถามว่า
เป็นยังไงบ้าง
ทำอะไรกัน เขาทูลตอบว่าพระราชารับสั่งให้ทำเพื่อให้ปราสาท
อ๋อ
พระปราสาทมั่นคง
ข้างหลังเป็นศาลใช่ไหมให้ตากับยายเป็นพยาน
ขอพระนางเสด็จเข้า ในห้องเสียเถิด
ของมันดีจริง
เมื่อพระนางสามาวดีและบริวารเสด็จเข้าห้องแล้ว
เอาเลยนะคะ
เขาก็ลั่นด่านประตูภายนอกหมด
เราจะทำให้ดูแค่ฝั่งเดียวนะคะ
แล้วจุดไฟเผาปราสาท
เพื่อเปรียบเทียบกับ
พระนางสามาวดีทรงทราบว่าได้ถูกเผาทั้งเป็น
กับอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้ทำนะคะ ไม่ได้สครับนะคะ
ดังนั้น จึงให้โอวาทแก่หญิงบริวารว่า
อาทิตย์หนึ่งใช้ได้สามวันค่ะ
เมื่อพวกเราท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏอันยาวนานนี้
สครับผิว ถูไปเลยค่ะถูไปเลย
เคยถูกไฟเผามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แม้พุทธญาณก็กำหนดได้ยาก ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด หญิงเหล่านั้นขณะที่พระตำหนักถูกไฟไหม้อยู่ก็
นี่นะคะ
มนสิการเวทนาปริคหกรรมฐาน คือกำหนดเวทนา
การสครับผิวก็ถูนิดนึงถูเบาๆมือนะคะเพราะว่ามันจะมี
บางพวก ได้บรรลุโสดาบัน บางพวกเป็นสกทาคามี
กากของกาแฟ
บางพวกเป็นอนาคามี
เนี่ยค่ะ กากของกาแฟอยู่ในนี้ ถูเบาๆมืออาบน้ำเราก็ลูบไล้ไปนะคะ
สมจริงดังที่พระธรรมเทศนาของอาจารย์กล่าวไว้ว่า ครั้งนั้นแหลภิกษุเป็นอันมากกลับจากบิณฑบาต
อาบน้ำเล่นๆไปในห้องน้ำ
ฉันอาหารแล้วเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค
อันนี้แนะนำก่อนนอนดีกว่านะก่อนออกจากบ้าน
กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ไม่ดีต้องทำก่อนนอน
ภายในบุรีของพระเจ้าอุเทนถูกไฟไหม้
เราได้มีเวลาด้วยค่ะ
หญิงห้าร้อย
มีเวลามีความสุขกับตัวเอ
มีพระนางสามาวดีเป็นประมุขได้ทำการกิริยาคือตายแล้ว
ง สวยๆ ใสๆไป
สัมปรายภพของของอุบาสิกาเหล่านั้นเป็นอย่างไรหนอ
อันนี้ ไม่เคยใช้นะคะ
พระศาสดาตรัสว่า
เพิ่งใช้ค่ะ มารีวิวให้ดูค่ะ
อุบาสิกาเหล่านั้น
มารีวิวให้ดู
ที่เป็นโสดาบันก็มีเป็นสกทาคามีก็มี
ของน้องเขา
เป็นอนาคามีก็มี
สนใจสั่งได้นะคะ เป็นตัวแทนอยู่ค่ะ
อุบาสิกาเหล่านั้นทำการอย่างไม่ไร้ผล
เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็
พระผู้มีพระภาคทรงเปล่งอุทานว่า โลกมีความหลงเป็นเครื่องผูกพันจึงปรากฏให้เห็นเสมือนมีรูปควรแก่ความยึดมั่นถือมั่น
ล้างน้ำออก
คนพาลมีอุปธิคือกิเลสเป็นเครื่องผูกไว้
ก่อนนอนเรามีเวลา
คือความมืดแวดล้อม
เราก็
จึงมองเห็นสิ่งต่างๆว่าเที่ยง
สามารถที่จะ ได้อีกรอบหนึ่งค่ะแค่เบาๆมือ
แต่ความกังวลย่อมไม่มีแก่ผู้เห็นแจ้ง
เบาๆก็พอค่ะ ไม่ต้อง
พระศาสดาทรงแสดงธรรมต่อไปว่า สัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารที่ไม่ประมาท ทำบุญกรรมอยู่เป็นนิจก็มี
ไม่ต้องรีบเร่งมากใจเย็นๆ
ที่ประมาททำบาปกรรมอยู่เนืองๆก็มี เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเสวยสุขบ้างทุกข์บ้าง
นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ความสุขในการอาบน้ำ
ราชาทรงทราบข่าวเรื่องพระตำหนักของพระนางสามาวดีถูกไฟไหม้
ก่อนนอนไม่ต้องเร่งรีบ
รีบเสด็จมาแต่ได้หันข้างเสียแล้ว
หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันละ
ทรงโทมนัสอย่างลึกซึ้ง
จากนอกบ้านเราก็มีความสุขหาความสุขให้ตัวเองนิดนึง
ทรงระลึกถึงคุณงามความดีของพระนางสามาวดีแล้ว
เนาะ
ความโศกสลดได้จึงลุกลนไฟในหทัยของพระองค์
เราอะ เหนื่อยยากกับการทำมาหากินมาก็เยอะละเข้าห้องน้ำก็ขอมีความสุขนิดนึงค่ะ
ทรงพิจารณาเหตุผลแล้วแน่พระทัยว่า การครั้งนี้ต้องเป็นการกระทำของพระนางมาคันธียา
เนี่ยค่ะ อาบน้ำไป
แต่หากจะถามตรงๆพระนางคงไม่รับ
ไม่เร่งไม่รีบสระผมสครับผิวให้มีความสุขของเราไป
จำต้องออกอุบายถาม จึงตรัสกับอำมาตย์ซึ่งแวดล้อมอยู่ว่า
เนี่ยค่ะ เพื่อนๆค่ะ
เมื่อก่อนนี้
เพื่อนๆรอดูนะคะ
เรานั่งนอนหาเป็นสุขไม่
ว่า
คอยระแวงแต่พระนางสามาวดี
ข้างที่เราสครับกับข้างที่เราไม่ได้สครับมันจะเป็นยังไง
เพลิดเพลินคอยหาช่องทำอันตรายเราอยู่เป็นนิจ
เพื่อนๆคอยดูนะคะ
บัดนี้พระนางนั้นสิ้นพระชนม์แล้วเป็นความสุขของเราจริงหนอ
เบาๆค่ะไม่ต้องไม่ต้อง
ผู้ทำกรรมนี้คงจะมีความรักในเราอย่างหนักแน่น
ไม่ต้องอ่ารุนแรงมาก
ใครหนอทำกรรมนี้
ก็เราเป็นผู้หญิงแบบบอบบางนี่คะ แล้วก็ต้องเบาๆค่ะ
ขณะนั้น พระนางมาคันธียาฟังเห็นเป็นโอกาสเช่นนั้นจึงทูลขึ้น
อืมมีความนุ่ม ผิวจะเริ่มนุ่มขึ้นนะคะ
ข้าแต่พระองค์ คนอื่นใครเล่าจะจงรักภักดีต่อพระองค์เท่าหม่อมฉัน
จะด้วยกาแฟหรือว่า อ่าตัวตัวน้ำผึ้งเองนะคะ
กรรมครั้งนี้ หม่อมฉันทำแล้วโดยสั่งนาให้ทำ พระราชาทรงทำสีเป็นพอพระทัย รับสั่งว่า จะพระราชทานพรให้พระนางและหมู่ญาติ
ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ
ขอให้พระนางสั่งหมู่ญาติเข้ามาเฝ้าด้วย พระนางมาคันธียาได้สั่งหมู่ญาติเข้ามา พระราชาทำการต้อนรับญาติเหล่านั้น
อันเนี้ย ทำให้ดูแต่ของจริงเราอาจจะใช้เวลาเป็นสิบนาทีก็ได้นะคะ
ด้วยการทำสักการะพระราชทานของเป็นอันมากให้เป็นบำเหน็จความดีความชอบของพระนางมาคันธียา ทันทีนั้น
เนี่ยค่ะเพื่อนค่ะ
คนที่ไม่ใช่ญาติก็ให้สินจ้างรางวัลแก่ญาติของพระนางมาคันธียา ขอให้รับตนเข้าเป็นญาติด้วยพากันมามากมาย
ดูนะคะ
พระราชารับสั่งให้จับคนเหล่านั้นมัดไว้ให้ขุดหลุมลึกประมาณสะดือ
เนี่ยค่ะ แตกต่างไหม
ที่พระลานหลวง
โอ้
ให้ญาติของพระนางมาคันธียายืนในหลุม
เฮ้ย แตกต่างจริงด้วย
เอาดินร่วนกลบเกลี่ยฟางไว้ปากหลุมแล้วจุดไฟเผา
ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
พอไฟไหม้หนังแล้ว
เออ
รับสั่งให้เอาไถเหล็กไถให้เป็นท่อนเล็กท่อนน้อย
ผิวก็นุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยน้ำผึ้งหรือเปล่า
ส่วนพระนางมาคันธียานั้นพระราชารับสั่งให้เอาลงให้เอาลงหลุมฝังเหมือนญาติ
เนี่ยค่ะ มันดูแตกต่างไหม
แถมเชือดเฉือนเนื้อปล้ำ ทอดในกระทะ
เออไม่เคยใช้ค่ะไม่เคยใช้
แล้วบังคับให้เสวย สิ้นพระชนด้วยอาการอันน่าสังเวช
รับมารีวิวค่ะเพิ่งรับมารีวิว เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ
วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า
แค่ก้อนเดียวค่ะ แค่ก้อนเดียว
พระนางสามาวดีและ บริวารสิ้นพระชนด้วย
เราก็มีความสุขได้แล้ว
ลักษณะการอันไม่สมควร
หลังจากที่เราเหนื่อยมาทั้งวัน
เพราะ เพราะพระนางเป็นผู้มีศรัทธา
เราไปเจอแดดเจอคนเราเหนื่อยนะ
มีศีลถึงปานนั้นไม่เคยสิ้นพระชนอย่างนั้นเลย
ปวดหัวเครียด เราก็มาผ่อนคลายด้วยสบู่ก้อนนี้
พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า
ในห้องน้ำของเรา
พระนางสามาวดีสิ้นพระชนไม่สมควรแก่กรรมในบัดนี้แต่สมควรแก่กรรม
สบายๆดีกว่าไหมคะแล้วก็ได้ผิวที่ดีด้วยค่ะ ดูสิคะแตกต่างกันเลย
ในอดีต
แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่า
ตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ในอดีตกาล
อันเนี้ย
หญิงห้าร้อย
มันราคาก้อนนี้ราคา เก้าสิบเก้าบาทค่ะถ้าซื้อหนึ่งก้อนแต่ถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายคุณจะได้ราคาที่ลดลงมาอีกนะคะ
พระนางสามาวดีนี่แหละเป็นประมุข บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าแปดคนอยู่ในวังของพระเจ้าพรหมทัต
แต่ถ้าคิดว่ามันแพงเพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่า
เมืองพาราณสี วันหนึ่งเมื่อฉันเสร็จแล้ว
เนี่ย
พระปัจเจกพุทธเจ้าเจ็ดองค์ไปสู่ป่าหิมพานต์
เราเอา
อีกองค์หนึ่งนั่งเข้าฌานอยู่ในที่อันรกด้วยหญ้าริมแม่น้ำพระราชาพาหญิงเหล่านั้นไปเล่นน้ำในแม่น้ำหญิงเหล่านั้นเล่นน้ำอยู่แต่ทั้งวัน
เราเอากาแฟมาสครับผิวดูดิ มีความหยาบ หรือจะเอาน้ำผึ้งอะ
เมื่อขึ้นจากน้ำก็รู้สึกหนาวต้องการก่อไฟผิง
น้ำผึ้งมาผสม
มองไปเห็นกอหญ้าจึงลุกไฟ
ห้องน้ำก็สกปรกด้วยนะคะเพราะไอ้กาแฟเนี่ยเคยค่ะ
ล้อมกอหญ้า หมุนอยู่
โดยส่วนตัวแล้วเคยใช้กาแฟสครับผิว
กอหญ้าอยู่ และเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าจึงร้องขึ้นว่า
ห้องน้ำก็สกปรก ล้างยากเราก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
พวกเราแย่แล้วแย่แล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าถูกไฟคลอก
เราจะต้องมาเสียเวลาล้างห้องน้ำอีกเหรอคะ
พระราชาทรงทราบจากลงโทษพวกเราอย่างไร พวกเราจงเผาท่านให้ไหม้ให้หมด ดังนี้แล้วช่วยกันหาฟืนมาสุมแล้วเผาพระปัจเจกพุทธเจ้า
เนี่ยค่ะ เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่า
สำคัญว่า ท่านจะถูกไหม้หมดอย่างแน่นอนจึงชวนกันหลีกไป
เนี่ย มีแค่ส่วนผสมสามอย่างเนี่ยก็เกิดความยุ่งยากในตัวเราแล้วนะคะ
พอวันที่เจ็ด พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ลุกไปอย่างสบาย เพราะธรรมดามี
เนี่ยค่ะ
อยู่ว่าขณะที่ท่านอยู่ในสมาบัตินั้น
ยังขาดทานาคาอีกนะคะ
จะเอาฟืนสัก
ยังขาดทานาคาอีก
พันเล่มเกวียนมาเผาก็ไม่สามารถให้สรีระของท่านอุ่นได้ จิต
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาล้างให้ดูนะคะ
หญิงเหล่านั้นหมกไหม้อยู่ในนรกหลายพันปีเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ถูกไฟคลอกตายมานับจำนวนร้อยชาติแล้ว
ตัวเนี้ย มันมีความหยาบค่ะ ถ้าเราไม่ได้มาใส่ในก้อนในส่วนผสมหลายๆอย่าง
เพราะเศษกรรมที่เหลือ ต่อมาอีกวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภา
แล้วเวลาที่เราจะสครับผิวมันก็นานขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องพระนางสามาวดี และเรื่องพระนางมาคันธยาว่า
มันก็นานนะคะ เพื่อนๆค่ะ
หญิงสองพวกนี้ใครชื่อว่าเป็นอยู่
เพื่อนๆลอง เพื่อนๆลอง
ใครชื่อว่าตายแล้ว
คิดดูนะ ว่าสบู่แค่ก้อนเดียวนี่นะคะ
พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ผู้ประมาทชื่อว่าผู้ตาย
แต่เราไม่ต้องยุ่งยากเตรียมของพวกนี้เข้าไปเลยค่ะแค่ถือสบู่ก้อนเดียวก็อาบน้ำได้แล้วค่ะ
ส่วนผู้ไม่ประมาทแม้ตายแล้วก็ชื่อว่าไม่ตาย เพราะฉะนั้น
สครับผิวได้แล้ว
พระนางมาคันธยาชื่อว่าเป็นผู้ตาย
ก็ทำให้เรามีความสุขของวันนั้นได้แล้วค่ะ
ธรรมเป็นเหตุให้ยศเจริญ ยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความเพียรมีสติมีการงานสะอาด ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำเป็นผู้สำรวมมีชีวิตอันประกอบด้วยธรรม
ล้างให้ดูเลยค่ะ ล้างยากด้วยนะคะ
และไม่ประมาท ในที่นี้ได้ทำเจ็ดประการอันเป็นเหตุให้ยศเจริญคือความเพียร สติการงานอันสะอาดการใคร่ครวญก่อนทำความสำรวม
เท่ากันไหม ก็ไม่เท่านะคะ
ชีวิตอันประกอบด้วยธรรมและความไม่ประมาท
ฝั่งนี้จะสวยกว่า
ความเพียรนั้นคือสภาพอันตรงกันข้ามกับความเกียจคร้าน
แล้วถ้าเราถู ถู
กล่าวคือความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการทำงาน
โดนไอ้ตัวสครับเนี้ยค่ะถ้าใส่ในปริมาณที่พอดีมันก็อาจจะดีแต่ถ้าเราใส่เยอะ
ในการประกอบการกุศล ความกล้าในการประกอบกิจอันชอบให้ลุล่วงไปด้วยดี
เอามาถูเยอะจะทำให้ผิวเราอักเสบด้วยนะคะทำให้เจ็บระคายผิวไม่สบายผิวค่ะ
มีความไหวมั่นตั้งไม่ท้อ ไม่ท้อธุระ
แต่ถ้าเป็นสบู่ตัวเนี้ยสบายผิวแน่นอนแล้วก็ผิวขาวสวยด้วยค่ะ
ไม่เป็นคนอยู่เฉยโดยไม่ทำงาน สติคือความรอบคอบและความระวัง
บ๊ายบาย
จะทำจะพูดอะไรก็คิดโดยรอบคอบก่อน
อย่าลืมเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าซื้อไปใช้กันนะคะ ติดต่อได้ค่ะ
ระวังเกรงความผิดพลาด
น้ำผึ้งนี่แหละขายเอง
เพราะความพลาดบางอย่างต้องใช้เวลาแก้นานจึงจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้
สวัสดีค่ะ